บ้านออนทัวร์ประหยัด เห็นพี่เขานั่งได้เป็นเรือหาปลานะเขาน่าจะแบบวิ่งเงาลางๆนั่นภูเขานะ ไม่รู้นะ ตอนนี้คือตี 5ครับหนาวชิบไม่ผมพี่นี่
ไฟแช็กที่ไหนเนี่ย
ที่มือผม หนาวชิบเป่งครับวันนี้ ต้องก่อไฟด่วนครับไม่ไหวจริง
ลมก็แรง
ลมแรงมากแต่ผมยืนบังลมให้คุณหน่องอ่ะ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ อย่าใต้เนี่ยใช้น้ำมันเบนซินครับจุดแล้วติดแล้ว บังยืนบังลมหน่อย โอ้โห โคตรเย็นเลย ลม ตอนนี้ครับอุณหภูมินี่สุดยอดนะกี่องศาแล้วครับเนี่ยน่าจะ15นะเหมือนเดิมนะ แต่ลมมันแรงนะ
ทรมานที่มีความสุขชิบหาย
อ่ะ ตกลงกูกำลังมีความสุขอยู่ใช่ไหมเช้านี้ครับก็ตื่นมา ทำการ เอาตัวรอดครับ บอกลุ้นกัน ทิศเหนือต่อทิศใต้ อย่าลาดลงไปนะเดี๋ยวก่อน นิดเดียว โอ้โหขอขอบคุณบริษัทปตท. <laughs> เอ้ยอุ่นขึ้นเลย ขอบคุณบริษัทปตท.นะครับตอนนี้พวกเราโอ้โหแย่ โอ้โห หนาวจริงๆอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ ดูที่หน้าผมโอ้โหดูบ่อยังเปียกหมดเลย14ลงมา14เลยนะแล้วลมมันแรงนะประเด็นคือลมมันแรงมันติดหรอวะน่ะ ติดไหม โอเค เดี๋ยวไม่ได้ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันลงไปหน่อยนะ โอเคครับเราได้เวลา ขี่ลงไปหล่อด้านล่างนะ เดี๋ยวจะไป ล้างหน้าล้างตาล้างมือเข้าห้องน้ำที่วัด ฮกคาโดะนะครับเดี๋ยวพี่น้องตามไปนะ
ขอนั่งเสพแป๊บ
ให้คุณน้องนั่งเสพบรรยากาศ วิวดอยเพเพอร์นะฮะตอนนี้ พลังงานเราก็ชาร์จด้วยมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หมดเลยนี่เจ๋งจริงนะ Wave นี่สุดยอด สตาร์ทติดป่ะไม่รู้ เอ้า ก็ยังไหวอยู่ ก็เริ่มต้นการเดินทางของเช้าวันใหม่บนยอดดอยเปเปอร์นะครับระหว่างทางผมก็แวะเอาแมสมาแจกจ่ายให้กับ พี่ๆน้องๆชาวบ้านบนดอยนะครับก่อนที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับก็คือล้างหน้าล้างตานะครับที่วัดโพคาโดะนะครับก็ต้องไปขออาศัยน้ำวัดนะครับล้างหน้าล้างตากันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำไม่ได้อาบนะครับแต่อากาศข้างบนดอยนั้นค่อนข้างหนาวมาก ตรงจุดนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับก็คือทางวัดเขามีเป็นประปาของทางดอยอยู่แล้วนะครับซึ่งน้ำมันก็จะล้นอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับค่อนข้างเหลือใช้อยู่นะครับแต่ว่าน้ำบนดอยนะจะเย็นมากนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับเราก็สามารถแบบว่าแบ่งปันนะครับเอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องผมก็แนะนำนะครับก็คือว่าก็ทำบุญให้กับหลวงพี่ด้วยนะครับระหว่างที่เรากำลังล้างหน้าล้างตาอยู่ก็ พบกับหลวงพี่นะครับที่ดูแลอยู่บนวัดนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำภารกิจส่วนตัวนะครับก็อาศัยห้องน้ำวัดนะครับที่นี่สะอาดมากๆนะครับแล้วก็บรรยากาศดีสุดยอดเลยนะครับเป็นถือได้ว่าเป็นห้องน้ำ ลอยฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะจุดชมวิวนั้นสูงมากๆโอเคครับก็ตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะก็เป็นห้องน้ำลอยฟ้า ของวัดโพคาโดะอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหดูวิวดิ อาบน้ำโคตรวิวสูง นี่ โอ้โหนี่คือบริเวณหน้าวัดนะ ก็มาอาศัยหลวงพี่แปรงฟันแล้วก็ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็เอาน้ำลูบๆตัวหน่อยนะไม่ได้อาบไม่ไหว หนาวเกินพวกคุณ นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ล่ำลา ดอยเปเปอร์นะครับแล้วก็ ล่ำลาวัดโพคาโดะนะครับวัดที่ก็ได้เวลาล่ำลาดอยเปเปอร์อย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับระหว่างเส้นทางลงก็ค่อนข้างไม่ยากนะครับสำหรับรถเล็กอย่าง Honda Wave นะครับก็ต้องระวังเรื่องการเบรกด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นระบบดิสเบรกหน้าหลังนะครับสำหรับเส้นทางลงของดอยเปเปอร์นั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องระวังเรื่องอาการเบรกหายนะครับแต่อย่างเวฟเนี่ยข้อดีของเวฟก็คือล้อหลังมันเป็นดรัมเบรกนะครับก็สามารถใช้สลับกับดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยก็ไม่เจออาการที่เป็นเรื่องของเบรกหายนะครับแต่สำหรับการเดินทางลงมาจากดอยเปเปอร์นะครับก็มีบางจุดที่พื้นที่นั้นเป็นทางฝุ่นทางทรายนะครับซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางแล้วก็จังหวะที่ลงมายาวๆนะครับแล้วเจอโค้งหักศอกอันนี้เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆเบรกแล้วก็เฉลี่ยน้ำหนักกันให้ดีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่ถนน ท่าสองยางแล้วนะครับ ก็มาเรื่อยๆถนนตรงนี้ก็ขับง่ายอยู่เพราะว่าเป็นถนนใหญ่นะครับแล้วก็สวยนะครับก็มีป่าสนสองข้างเลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะอากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะผมก็เลยถอดเสื้อขี่นะก็เป็นไม่ใช่ถอดเสื้อขี่ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกนะครับแล้วก็ใช้เป็น เสื้อแขนสั้นนะครับได้อยู่นะเพราะมันมีร่ม ของต้นไม้ตลอดเส้นทางนะครับก็ตาม CRF ไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะประมาณ 90-100 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ไม่เคยมาเลยนะนี่ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยก็เกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันนะครับสำหรับเส้นทางนี้ EP นี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางในการเดินทางสู่ กอเซโลหรือว่าก็ปลายทางคือมันน่าจะเป็นแม่เสลียงนะครับโอ้สวย ก็เปิดประสบการณ์การเดินทางนะครับผมสำหรับเส้นทางท่าสองยางนะครับถนนโคตรดีเลยครับเพื่อนๆโค้งรับทุกโค้งสวยมากๆนะครับระหว่างทางเราก็เจอพี่ๆน้องๆสายมอเตอร์ไซค์ biker นะครับมากมายตอนนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าบ้านแม่ต้านอำเภอท่าสองยางนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปชมแม่น้ำเมย
ตอนนี้เรามาถึงด่านตรวจแม่ต้านนะครับ
นะครับ
ก็จะเป็นจุดที่เมื่อกี้เห็นป้าย ทางเข้าท่าสองยางนี่ไง นี่แม่ต้านนะครับ ตรงไปทางนู้นก็คือแม่เสลียง นะครับ แม่เสลียงแล้วก็โอเค โอ้โหเป็นไง โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วดู GPS ตอนนี้ก็ขับมามั่วๆซั่วๆนะครับ <laughs> ทัวร์นกขมิ้นนะครับก็ต้องอย่างนี้แหละไปอย่าไปวางแผนมากงั้นงง อำเภอท่าสองยางอีก1 กิโล นะครับเดี๋ยวเราหาร้านข้าวกินแถวนี้ หาข้าวกินก่อน
แผนกับครูหน่องว่าจะมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู
นะครับ
ริมเมยนะครับก็เป็นริมเขาเรียกว่าอะไร ริมน้ำเมยนะครับก็ ไปตามเส้นทางในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงนะเส้นทางตรงนี้ ห้วยแม่ต้าน อ๋อ มาก่อนนะครับก็ไม่แน่ใจนะก็เก็บภาพมามึนๆไปด้วยกัน ตรงนี้คือไงสาวๆมานั่งเล่นอินเทอร์เน็ตกันหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเมยนะ ฝั่งนู้นนะแต่นี่ห้วยแม่ต้าน ก็ ลองดูนะครับเพราะผมก็ เพิ่งมาดูในแผนที่แล้วก็เลาะเข้ามาท่องเที่ยวนะก็ต้องจะประมาณนี้นิดนึง อะไรเขาเนี่ยอ๋อจะขึ้นไปตรงนู้นโอเค โอ้ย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  โว้ เหมือน feel ก็เหมือนแม่น้ำโขงกันนะ น่านี่คือแม่น้ำเมยใช่แม่น้ำเมยไปเนี่ย อ๋อนะครับก็ ฮะ
มันก็มีที่สวยกว่านี้นะ
ก็มาดูนะอันนี้ก็คือเป็นจุดชมวิว แม่น้ำเมยอุ้ยแม่น้ำเมยตรงแถวท่าสองยางนะครับ ตรงนู้นมีพี่ๆเขาน่าจะหาปลาหรืออะไรไม่รู้นะเขามาอยู่ในน้ำตรงนู้นด้วยดูกล้องเห็นปะนะ ก็โอเคแหละประมาณนี้ มันผ่านมาเข้าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งออกไปถนนเส้นหลักด้านนู้นแล้วก็จะวิ่งซัดยาว พาปาวานไปชมเมืองแม่ฮ่องสอนกันนะครับ ฮะ บอกไปแล้ว เปลี่ยนแผนแล้วนี่ ซัดยาวขึ้นแม่ฮ่องสอนเลยนะ และฉะนั้นก็กอเซโลก็ไม่แน่ว่าจะไม่ไป <laughs> นะครับ <laughs> โอเคป่ะมานี้ครับผมนี่คือวิวความงดงามของ แม่น้ำเมยนะครับโอ้โหดูความงามปึ๊บนะเก็บให้ดูหน่อยหนึ่ง คล้ายๆแม่โขงเหมือนกันนะเนี่ย นะ เฮ้ยแล้วฝั่งนู้นพม่ายังเนี่ย อ๋อใช่ ใช่ฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะครับก็มีเลี้ยงวัวของเขา ก็คือห้ามข้ามเข้ามาตรงนี้เมื่อกี้จะเห็นมีกองรักษาดินแดนอยู่ก็คือ น่าจะป้องกันไม่ให้แบบข้ามไปข้ามมาแต่ก็มีด่านมีอะไรฝั่งนู้นนะ แล้วมีชาวบ้านขับเรือด้วยสวยเดี๋ยวต้องเก็บภาพสักนิดนึงนะโอเคครับเดี๋ยวไปรอดูในเพจครับ
สวยเจ๋ง
แม่น้ำเมย อุ้ย โอ้โหฝุ่นหนาเป็นคืบเลยทุกคน พี่น้องหายไปไหนวะ นี่มันเป็นทางเลาะ ทางชายแดนอุ้ยชี้เชี่ยโอ้ย โอ้ย ซ้ายมือยังเป็นเมยอยู่นะโอ้โห ฝุ่น เขาหายไปไหนโอ้ย โอ้โหดูทาง อุ้ยคือมันโอ้โหดูฝุ่นดิมันหนาเป็นคืบเลยอะ ไปได้เปล่าวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันใช่เปล่าวะเนี่ย กล่องเครื่องมือจะตกโอ้ยโอ้ โหโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อน กล่องเครื่องมือจะตก ไม่มีรอยล้อวิบากเลยว่ะ เอ้าเพิ่งถ่ายรูปแป๊บเดียวหายเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยขวาอ๋ออยู่นี่ โอ้โห เจอฝุ่น โคตรเย่ โอ้ย โอ้โห ผมนึกว่าผมไม่ได้ตามพี่ ฝุ่นโคตรเยอะเลย
ทดลองคองเซโล
อ๋อซ้อม นี่ขี้วัวไหมเนี่ยขี้วัวหรือขี้ควายเนี่ยหรือว่าขี้ช้าง
ควาย
โชคหน้าอยู่ดีเหรอวะ เอาไปนำเลย ไป โอเครอแล้วครับก็น่าจะเป็นทางวิ่งเลาะนิดหน่อยของตรง เขาเรียกว่าอะไรนะชายฝั่งนะครับโอ้ยตัวกระแทก ไป โอ้โหดูเส้นทาง ป่าครับใช้ได้ไหม โอ้โห ว้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเครอดแล้วเจอโอ้โหถนนเรียบสักที น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสักถังหนึ่ง โอ้ ออกมาจากทาง แม่น้ำเมยนะครับโอเคเส้นทางสวยอยู่ครับ แต่ก็ฝุ่นหนาอย่างที่เห็นนะ มีลำน้ำ สวยนะครับตรงนี้ โอ้มีลำน้ำด้วย โอ้ โหโคตรสวยเลยโอ้ ดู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  โอ้ยน้ำใสมากนี่ลงไปเล่นน้ำได้เลยเนี่ย ว้าว โอ้ไม่อยู่แล้วตะนองไปซะแล้ว สวยไหมเพื่อนๆโอ้โห โอเคเก็บภาพฝากเพื่อนๆนะ ครับโอเคครับตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่ถนนเส้นท่าสองยางนะครับปลายทางก็อีกประมาณ200กว่าเกือบ300โลนะครับที่จะเข้าไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับก็เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเพราะว่าเวฟนี่ก็ใกล้แล้วเลยต่ำกว่าครึ่งถังมาแล้วนะครับ แต่เรามีสำรองข้างหน้าอีก2ลิตรนะครับสบายๆนะสำหรับวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเร็วมากรถอาจจะเครื่องยนต์มีปัญหานี้ต้องระวังนะครับก็ประคองกันไปนะครับโอเคตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็วาร์ปไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางน่าจะสวยอยู่นะครับเส้นนี้ โอ้ตรงนี้มีด่านตรวจตชดนะครับ ข้างหน้ามี CT กับเป็นรถ touring เล็กๆรถเล็กนะครับ touring ไม่รู้เป็นรถอะไรเหมือนกันนะครับ เป็น CT ข้างหลังใช่มีถังน้ำมันแดงห้อยอยู่แล้วก็คันอีกคันไม่รู้อะไรนะ นี่ก็บิดตามมาเรื่อยๆนะครับก็ตามทันพอดีครับ ที่หนองหายครับ ยังไม่ตกขีดแดงแล้วก็ยังไปได้เรื่อยๆครับสำหรับน้องเวฟนะครับ ประหยัดอยู่แล้วนะโอ้เขาแกงรถเล็กว่ะเราควรจะมาอยู่ตรงนี้ที่ของเราโอ้โหโค้งนี้สวยจังเลย โอ้ โหทางโคตรดีเพื่อนๆเส้นนี้ คลิปยาวๆนะคลิปยาวๆนะเกาะหมวกเที่ยวนะฟังผมโม้นะ โอ้ซีทีแม่งฉิวแล้วว่ะ สุดยอดอ่ะ นี่เรามาอยู่กับ CT ครับ โอ้ถังน้ำมันเขาใหญ่ว่ะ จริงเราก็อยากมีถังน้ำมันใหญ่เหมือนกันนะแต่พกไม่ไหวครับแค่นี้ก็ขึ้นดอยเปเปอร์ก็ แย่ละ นี่มีเพื่อนขับก็ได้แบบเอ้ยสบายสบายนะแบบว่า ชิวๆนะครับ โอ้โหดูดิ บรรยากาศครับขี่รถเล็กมันก็สนุกไปแบบนะไม่ได้เร็วจนแบบน่ากลัวแต่ก็คือแบบชิวๆอ่ะมันก็ไม่ได้ช้านะ แต่จังหวะแซงรถใหญ่มันจะลำบากนิดนึงนะตัดสินใจเยอะ เครื่องไล่เลี่ยกันอย่างนี้ แม่เสลียงอีก125กิโลครับผม เนี่ยซ้ายมือตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นที่อันตรายมากเลยนะคือเท่าที่มีภาวะสงครามเนี่ยตรงนี้ถ้ากลางคืน ระวังเลยเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่าแล้วก็เหมือนประมาณว่ามีปล้นจี้กันบ่อยนะมันเนี่ยตรงนี้เลยนะตรงที่ผมขับอยู่ตอนนี้เลยนะต้องระวังนะฉะนั้นมาเส้นทางนี้ก็ มาช่วงกลางวันก็โอเคเพราะบางทีเจ้าหน้าที่เราก็อาจจะ ไม่ได้มาดูแบบดูตลอดแหละแต่ว่ามันก็นะพื้นที่มันกว้างนะครับเพื่อนๆดูดิ ตำบลอะไรเนี่ยแม่สองนะครับ โหเส้นทางนี้ก็ยังมีชาวบ้านเนาะ คลิปก็เมื่อกี้ก็จะยาวๆนะช่วงเส้นท่าสองยางผมจะตัดแยกเป็น EP ช่วงขับท่องเที่ยวเลยนะ โอเคนี่ก็พ้นแล้วเป็นภูเขาแล้วนะครับป้าเดินทางต่อตามน้องซูเมอร์คันหน้าหน่อยดิโอ้โหเร็วเหลือเกิน โอ้โหมีถีบกันในโค้งด้วย <laughs> โอ้โหนี่คือจุดชมวิวแม่น้ำเมยหนึ่งจุดนะครับ สวยมากๆนะครับ <laughs> ก็จะเห็นว่ามันใกล้กันมากนะชายแดนเรากับพม่านะ โอ้ โคตรใกล้เลยนะครับแต่สวยครับโอ้โห ไม่เคยมานะนี่ผมก็เส้นนี้ก็ครั้งแรกนะเพราะว่าที่ผ่านมาเรา วิ่งฝั่งนู้นนะครับมีคันนี้ก็ขึ้นไป แม่ฮ่องสอนเมื่อกี้เห็นปลาแล้ว270กว่ากิโลนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ ซัดยาวๆมากับพี่หน่อย น้ำมันหมดแล้ว ตกประแดงแล้ว เดี๋ยวคงต้องรีบแซงแล้วก็บอกว่าให้เข้าซ้ายก่อนนะ เพราะว่าพี่น้องแกเขาถังใหญ่นะพวกแรลลี่มันถังค่อนข้างใหญ่ เราหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเดี๋ยวหาที่ร่มๆจอดด้านหน้านะเดี๋ยวแซงยากเหลือเกินเขาก็ขับเร็วเหลือเกิน นะครับอ๋อสวัสดีครับ อ๋อโทษทีพอดีจะเติมน้ำมันน้ำมันหมดพอดีเลย สวัสดีครับไปเที่ยวไหนครับ
ไปขึ้นไปกอเซโลครับผม
อ๋อนี่ก็จะไปกาเซโลเหมือนกัน
เอาเหรอท่านเดียวกัน
แต่พอดี กลัวว่าเดี๋ยวมันนอนเต็นท์มาคืนนึงแล้วอาจจะวิ่งเข้าแม่ฮ่องสอนก่อนนะครับดูอยู่เหมือนกัน
ไปนอนที่ไหนครับ
นอนแม่ฮ่องสอนเลยครับ
อ๋อแต่จะขึ้นกอ
แล้วเดี๋ยวค่อยล่องกลับลงมาอีกเที่ยวอีกรอบนึง
อ๋อแต่ผมว่าจะขึ้นไปนอนที่กอเซโลคืนนี้เลย
เมื่อคืนไปเปเปอร์มา
อ๋อดอยเปเปอร์
ไปนอนเปเปอร์มารอบนึงก็เลยรู้สึก เต็นท์สองคืนบางทีมัน
เป็นไง
<laughs> เมื่อคืนหนาวจัดเลยนอนไม่ไหวเลย
ที่ดอยเปเปอร์อะไรฮะ
ครับผม15ครับ
อ๋อ
แล้วนอนข้างบนมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น แบบลมมันแรงไปนิดนึงเนาะน้ำมันหมดเกลี้ยงเลย
ที่ก็ชวนไปตอนแรกชวนขึ้นดอยเปเปอร์เหมือนกันแต่ผมว่า มันจะไม่มีเวลาเราต้องทำเวลาด้วย
กลับวันไหนกันนะครับ
เดี๋ยวกลับวันที่30ก็คือต้องถึงกรุงเทพแล้วผม
อ๋อของผมมาราชบุรีพอดีเอารถมาจอดทิ้งไว้ที่ตากกัน โอ้ดีเห็นคลิปขับกันมาโหเปรี้ยวฟีฟรัสมากเลยคันนะ
เอาไม่ทันครับผม
<laughs> นี่ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันน่าจะอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ กี้ก็เจอน้องรัฐกับน้องกุ้งนะสรุปก็คือน้องรัฐนะคนที่ขับซูเมอร์เฟี้ยวๆเมื่อกี้นะแล้วก็น้องกุ้งที่ขับ 4T นะมาจากกรุงเทพก็แวะเมื่อกี้เติมน้ำมันไปก็ขึ้นมาโอ้โหเกือบเต็มอยู่นะครับ2 ลิตรข้างหน้านะเดี๋ยวก็น่าจะยาวไปได้เรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวถ้าเจอปั๊มใหญ่ก็ เติมอีกสักทีหนึ่งนะครับก็จะยาวได้แล้วนะสำหรับน้องเวฟเรานะครับ ป่ะอีก60 โลครับก็จะเป็นจุดชมวิวน้ำเงานะเขาบอกว่าน้ำที่นี่ที่ชื่อว่าน้ำเงาคือมันเป็นเงามันไม่ขุ่นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเงายังไงว่าไปครับผมตอนนี้เรามาดูท่าสองยางบ้านท่าสองยางแบบว่าหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแห่ง แผ่นดินทองนะครับ ก็ตอนนี้จะมีท่าเรืออยู่เมื่อกี้คุณหน่องแนะนำเข้ามานะครับก็เดี๋ยวลองขับเข้ามาดูนิดนึงนะครับ นี่คือบ้านนะอันนี้เป็นบ้านท่าสองยางเป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่ามีท่าเรืออยู่ ไม่รู้เหมือนกันคุณหน่องหายไปอีกแล้ว แรงๆเหมือนกันนะโซนนี้นะ กองร้อยทหารพราน บ้านท่าสองยาง โอเคเดี๋ยวลองหาคุณหน่องก่อนนะ ท่าเรือนะนี่น่าจะเป็น ตำรวจนะ รวมอะไรอ๋อสถานีตำรวจตรงนี้โอ้ คลาสสิกมากอันนี้ก็คือบ้านพักตำรวจอยู่อย่างนี้เลย โอ้ แล้วคือด้านหลังก็คือเป็น แม่น้ำเมยเลยแล้วฝั่งนู้นก็เป็นพม่าเลยโอ้โหเป็นไง โอเคนะครับ อะไรเงี้ย ไปดิ ไปเลยมันตำรวจทางนั้นเลยเนี่ย ทางไหน น่าจะเป็นแค่ริมน้ำ เนี่ย ไปดูดิ มาครับมัวๆกันไปครับทริปนี้ยาวๆไปเลย โอ้นี่ไงเราได้ใกล้แม่น้ำเมยละ แม่น้ำเมยก็เป็นแม่น้ำที่กั้นนะไทยกับพม่านะครับ มันเป็นทรายวะ โอ้โห ว้าว รถใหญ่อย่าเพิ่งลงมานะครับ โอ้แล้วมีเจดีย์ฝั่งนู้นด้วย อ๋อ เอาแล้วไง ทรายติดครับท่าน เดี๋ยว งามไส้ งามไส้รถติด โอ้ เอาอีกแล้ว <laughs> โบเดี๋ยวกูจะไม่สบาย เดี๋ยวกูว้า โอ้โห เฮ้ยเล่นน้ำไหม โอ้ โหวิวสวยจัดเลยอะ ฮะ บาลาเล่บาลาเล่ โอ้ยตรงนี้สวยว่ะ เหนื่อยว่ะ ช่วยดึงออกหน่อย รบกวนช่วยกันเข็นนิดนึง เดี๋ยวพักแป๊บนึงพี่น้องเนี่ย มาได้ โอ้มันเป็นทรายหมดเลยว่ะ โอ้